สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Into the Dead 2 นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาพูดในส่วนของเรื่อง ทำอย่างไรเราถึงจะได้สัตว์เลี้ยงพิเศษนะครับ มาใช้นะครับ นี่เราก็มาดูกันก่อนนะครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงพิเศษนะครับ มันก็จะมี เนี่ยครับ อันนี้สัตว์เลี้ยงธรรมดานะครับ ไอตัวอย่างตัวเนี้ยไอตัวหมาตัวสีขาวตัวเนี้ย อันนี้เราได้จากการวิ่งอีเวนต์ก็ได้นะครับ แต่อย่างไอพวกนี้ครับตัวข้างล่างเนี่ยครับน้องต้องแข่งอย่างเดียวนะครับ ให้ติด 5,000 หลายคนคิดว่ามันอาจจะยากนะครับ แต่พี่บอกเลยครับ มันไม่ยากนะ เนี่ยที่พี่ได้มาทั้งหมดนี่คือพี่วิ่งเอาทั้งนั้นเลยนะ พี่ก็อยากจะพูดว่าทริคหลักง่ายๆครับ ในการวิ่งให้ได้แน่ๆ คือติด 5,000 ถูกไหมครับ แต่ 5,000 เนี่ยเราต้องวิ่งขนาดระดับไหนถึงจะเอาอยู่บอก ก็คือเราต้องวิ่งที่อยู่ที่ระดับเดี๋ยวนะครับพี่ให้ดูนะ เดี๋ยวเอาไม่ใช่เข้าช่องนี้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  เราต้องวิ่งอยู่ที่ระดับประมาณระดับเลเวล4นะครับ ถึงจะเอาอยู่นะครับ ถ้าวิ่ง3เนี่ยน้องต้องฆ่าเยอะมาก แต่ถ้า4เนี่ยฆ่าพอประมาณน้องก็ติด top 5,000 ได้แล้วนะ เพราะน้องจะสังเกตนะครับไอ้พวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะไม่ drop คือ วิ่งเก็บไม่ได้อะครับ ใครเคยเล่นจะรู้อยู่เนาะ แต่ถ้าไปใช้ทองซื้อมันก็พี่ก็ว่าแพงอยู่นะ 2,000 เนี่ย สู้เราสู้วิ่งเอาดีกว่าเนาะภูมิใจกว่าด้วย ถามว่า มันยากไหมระดับ4มันก็ไม่ยากครับ แต่เราปืนเราต้องถึงอ่ะ จริงๆมันไม่เรียกว่าปืนถึง16ทุกตัวหรอกนะ บางตัวมันไม่ต้องถึงก็สามารถ ใช้ระดับ16ได้แล้วนะ หลักๆการผ่านระดับ16อ่ะเดี๋ยวพี่จะอธิบายฟังนะครับ มาดูในส่วนของคอลเลกชันแล้วกันเนาะ คืออาวุธน้องเนี่ยต้องมี damage นะ ไม่ต่ำกว่า 5,000 นะครับ ฟังดีๆนะครับ damage ไม่ต่ำกว่า 5,000 ครับ อย่างปืนกระบอกเนี้ย เห็นไหมครับ 5,000 พอดีนะครับ แต่ระดับไม่ถึง 16 นะครับ ตัวนี้ใช้ยิงระดับ 4 ผ่านได้ฉลุยนะครับ ก็พี่ถึงบอกว่าระดับมันจะเป็นทวีเป็นทวีคูณครับ อย่างถ้าเป็นระดับ 5 เนี่ย วิ่งระดับ 5 เนี่ย เลือดมันจะคูณ 4 ครับ จะเป็น 20,000 นะครับ เพราะนั้นปืนที่พี่ใช้อยู่ที่วิ่งระดับ 16 ตอนนี้เอ้ยระดับ 5 พูดผิด ระดับ 5 ตอนนี้ก็คือพี่จะใช้ปืนตัวนี้นะครับ หลักๆ นี่เลยครับ เพราะพี่ว่ามันก็ความจุกระสุนเห็นไหมครับ พลังโจมตี 20,000 ยิงชุดเดียวนี่แบบ ระดับ 20 นี่ระดับ 5 นี้ไปเลี่ยมครับ แล้วก็อีกกระบอกที่พี่ใช้ให้ดูดีๆนะครับ มันไม่จำเป็นต้องถึง ระดับ 20 ทุกตัวนะครับ ฟังดีๆนะครับ อย่างปืนกระบอกเนี้ย ให้ดูที่เลเวลไม่ได้นะครับ ปืนกระบอกเห็นไหมครับ อันนี้ก็ 5,000 นะครับ ยิงใช้ระดับ 4 ได้นะครับ แต่มันจะมีอีกกระบอกครับที่ว่าที่พี่ใช้หลักๆเลยนะเล่นระดับ5อยู่ตอนนี้ก็คือ ปืนกระบอกนี้เลย เนี่ยครับเห็นไหมครับระดับ17ก็วิ่งได้นะครับเพราะว่าแรงโจมตี 20,000 ครับ แต่ตอนนี้เราพูดถึงระดับเอาที่ว่าสัตว์ป่ากันเนาะ เอาสัตว์เลี้ยงเนาะ เราวิ่งแค่ระดับ4ก็ได้แล้วครับเพราะพี่ตอนนี้พี่เริ่มวิ่งได้นี่พี่ก็วิ่งแค่ระดับ4นะครับไม่ได้วิ่งระดับ5แต่ตอนนี้ที่พี่วิ่งระดับ5คือพี่จะเอาเงินนะครับ สังเกตนะครับเงินแม่ง 40,000 กว่าแล้วครับ นี่ขนาดว่าไม่ได้ฟาร์มทุกวันนะครับเมื่อก่อนนี่ฟาร์มเป็นบ้าเป็นหลังกันเลยทีเดียว เพราะตอนนี้พี่ก็เล่น One Punch Man ด้วยอะไร เดี๋ยวพี่ว่าจะรีวิว One Punch Man เหมือนกันเพราะวันนี้รู้สึกจั่ว SSR ได้ไป2ตัวได้ราชาทะเลลึกกับซูเปอร์ดาร์กชายไปเดี๋ยวพี่จะรีวิวคืนนี้แหละครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะเอามาพูดเรื่องนี้ก่อนเนาะ คือน้องสังเกตง่ายๆครับว่าอาวุธพวกเนี้ย ถ้าวิ่งระดับ4น้องจำไว้ง่ายๆครับถ้าพลังโจมตีของอาวุธน้องถึง 5,000 ใช้วิ่งได้นะครับ อ่ะพี่ก็จะมาให้ดูเลยอันไหนที่ว่า ใช้เมื่อก่อนพี่ใช้นะครับรีวิวให้เลยดูเลย เพราะว่าปืนใหม่ๆมันมาแต่เมื่อก่อนตอนที่พี่ยังไม่มีปืนใหม่ๆนะครับพี่ก็ใช้ตัวนี้เลยจ้า อย่างนั้นอย่างปืนพกนี่ พี่ใช้กระบอกนี้ครับแต่อันเนี้ยพลัง damage มันเกินแล้วแหละ <laughs> มันยิงได้เกือบถึงระดับ5แล้วแต่ตัวนี้อัพประมาณเลเวล19ก็พี่ว่าน่าจะถึง 20,000 นะ แต่ตัวนี้ถ้าใช้เล่นระดับ4อ่ะคือระดับแค่เลเวล15ก็เอาอยู่แล้วครับ แนะนำครับถ้าเป็นปืนพกใช้อัลฟาโอเมก้าเลยหาได้หานะครับ ส่วนถ้าเป็น ปืนลูกซองพี่แนะนำอยู่2กระบอกจ้ะปืนนี้เลยครับ The Surgeon ครับยิงทั้งวง splash ฟ้างครับแต่ไม่ได้แนวลึกมากแต่ถ้า อยากเอาอีกตัวเลือกพี่แนะนำเลยครับกระบอกนี้เลย แต่นี้ต้องอัพถึงระดับเลเวล16นะครับถึงจะเอาอยู่นะแต่ถ้าเล่นระดับ4เนี่ย เพราะถามว่าบรรจุกระสุนได้เยอะแล้วก็ ยิงได้ทีละ2นัดนะครับแล้วก็สามารถบรรจุกระสุนได้เร็วถึงทีละ2นัดเหมือนกันนะครับถ้าเปรียบเทียบกับลูกซองตัวเนี้ย สังเกตนะครับกระสุนน้อยกว่าก็จริงครับแต่ว่าความแรงมันสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆครับเห็นไหมครับพลังโจมตี 30,000 ครับดูดีๆนะครับ 30,000 ขอย้ำนะครับว่า 30,000 จริงๆ เห็นไหมครับอันนี้ 20,000 กว่า อย่างที่บอกครับอันนี้รัศมีมันฟ้างถึงกระสุนน้อยมันก็ยิงฝาดได้เรียบนะครับ แต่พอดีช่วงนี้พี่รู้สึกเหมือนมันปืนมันไม่ค่อยมานะปืนกระบอกนี้เหมือนว่าเขาจะ คือถ้าน้องเจออีเวนต์ ให้ปืนกระบอกนี้มาพี่แนะนำครับควรหาเก็บนะครับเป็นที่ดีกระบอกหนึ่งเลยเอาแล้วนี่อะไรขึ้นมาวะเนี่ยเอาไม่เป็นไรครับเราก็พูดของเราต่อเนาะอย่าไปสนใจ หน้าที่เรารีวิวไป ส่วนปืนไรเฟิลนะครับพี่แนะนำเดี๋ยวนะ ปืนกลพี่แนะนำกระบอกนี้เลยครับไม่ต้องไปสนกระบอกอื่นครับ ที่พี่อัพ20เต็มเพราะอะไรครับถ้ามันเห็นไหมครับพลังโจมตีของปืนกลครับส่วนใหญ่จะน้อยครับแต่มีปืนเนี้ยค่อนข้างแรงนะ ที่มองว่าแรงแล้วมันข้อดีคือมันยิงทีละนัดได้ครับมันทำให้เราประหยัดกระสุนมาก และที่สำคัญคือ สังเกตนะครับ damage มันคือ 5,000 ใช่ไหมก็คือยิงถ้าเอาไปวิ่งเนี่ยระดับ 4 ผ่านฉลุยฉลุยแต่น้องต้องอัพถึงเลเวล 20 เลยนะครับ ปืนกลจะเป็นปืนที่ค่อนข้างเบาที่สุดครับแต่กระสุนมันจะยิงได้รัวกว่าครับมันก็เลยให้ damage ค่อนข้างเบานะครับ ถ้าอัพปืนกลพี่แนะนำอัพกระบอกเนี่ยครับให้เต็ม 20 เลยครับก็จะวิ่งผ่านระดับ 4 ได้ง่ายมากๆเลย ส่วนถ้าเป็น ปืนพวกไรเฟิลจู่โจมพี่แนะนำกระบอกนี้เลยจ้า ไม่ต้องคิดลึกไม่ต้องคิดไกลนี่เลยครับ แต่ปืนตัวเนี้ยถ้าจะอัพให้ผ่านแบบสบายๆต้องอัพให้เป็นระดับ 17 นะครับ เพราะว่ามัน damage มันจะไม่ถึงครับ 16 อ่ะพี่เคยลองอัพแล้ว แต่มีตัวที่มันก็แรงอยู่นะก็คือกระบอกนี้เลยจ้ะ เห็นไหมครับ damage 19,000แต่พี่มองว่ามัน ค่อนข้างซ้ำซ้อนกับตัวนู้นนะพี่ก็เลยยังไม่ค่อยอัพเท่าไหร่ตัวนี้อัพได้ครับ2ตัวแต่ว่าข้อ ปืนกระบอกอาร์ก้าแบตเตอรี่จะมีข้อดีกว่าคือมันมีกระสุนระเบิดพิเศษให้ครับมันเหมือนเรามี grenade ติดตัวอีกลูกครับซึ่งเราไม่ต้องใช้ขว้างรถนะครับคือเราสามารถเก็บได้จากหีบแล้วเรา ทุกครั้งที่เราได้กระสุนมามันก็จะแถมกระสุน grenade มาให้ด้วยซึ่งพี่เลยบอกเลยกระบอกนี้ควรมีนะครับ ใช้ดีมากครับแต่ตอนนี้ทำไมพี่ยังไม่อัพมันก่อนเพราะว่าพี่ไปอัพตัวอื่นก่อนครับ พี่ไปอัพลูกซองสังเกตนะครับพี่จะไปอัพไอ้พวกนี้ก่อนครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่โจมตีเป็นหมู่ครับเนี่ยครับเห็นไหมครับลูกซองเห็นไหมครับพี่อัพ20ไปกระบอกหนึ่งแล้วนะก็คือ X Thailand แล้วก็ปืนกลเพราะปืนกลมันเบาครับต้องอัพให้สุดจริงๆถึงจะยิงสบายนะครับ แล้วก็มาเน้นที่ตัวปืนพิเศษ นี่เลยจ้า ก็คือเน้นพี่เน้นอยู่2ตัวนะครับก็คือ เดี๋ยวตัวไหนวะอ๋อนี่แคมปัสครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องอัพถึง20นะครับอัพแค่17น้องก็ผ่านใช้ผ่านระดับ5ได้แล้วนะฟังดีๆเนอะ แล้วก็อีกกระบอกอันนี้ก็ดีครับ โหลดกระสุนช้าจริงครับแต่ยิงทีแม่งฝ่าทั้งกองเลยครับ แนวการยิงพุ่งไปด้านหน้าเหมือนบั้งเหมือนบั้งไอ้นี่แหละครับเหมือนบั้งยศเลยครับ อันนี้เดี๋ยวพี่ค่อยมารีวิวกันเนาะการใช้ตัวนี้จะแรงกว่าสังเกตนะครับ ไททันจะแรงกว่าตัวแคมปัสนะครับอันนี้ 23,000นะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับแคมปัสมัน แค่ 22,000 เห็นไหมครับแรงกว่ากันนะแต่ว่าบรรจุกระสุนได้มากกว่าก็จริงแต่ว่าการโหลดค่อนข้างช้ากว่าแคมปัสนะครับปืนกระบอกนี้ เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อน กระบอกนี้ครับมันจะยิงได้บรรจุได้ถึง4นัดแต่เวลาโหลดโคตรนานครับใครเล่นจะรู้นะ แนะนำ2ตัวนี้เลยใช้ผ่านด่านเนาะ ส่วนเดี๋ยวมันจะมีเหลืออะไรอีกนะไรเฟิล มาในส่วนของไรเฟิลพี่แนะนำอยู่2กระบอกนะ ถ้าเป็นตอนเนี้ย พี่แนะนำเลยกระบอกนี้ดีสุดแล้วสังเกตนะครับความเสียหายรุนแรงมาก 64,000 ครับอัพแค่13ก็ damage 5,000 แล้วครับสามารถใช้วิ่งระดับ4ได้เลยนะ ตัวเนี้ยแต่มันก็จะมีอีกตัวเมื่อก่อนพี่ใช้ตัวนี้ครับเพราะว่าเมื่อก่อนตัวนั้นมันยังไม่มาแต่นี้สังเกตนะครับต้องอัพถึงระดับ14นะครับมันถึงจะ damage 5,000 ขึ้นถึงจะวิ่งระดับ4ได้ คือเอาง่ายๆครับคือถ้าน้องจะวิ่งระดับ4 damage อาวุธน้องต้องไม่ต่ำกว่า 5,000 แล้วน้องจะเป็นอะไรที่วิ่งลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดถ้าสังเกตนะครับคลิปที่พี่ทำส่วนใหญ่เมื่อก่อนจะเห็นไหมครับว่าพี่วิ่งอยู่ระดับ4เนาะ เนี่ยพี่ก็คืออัพปืนให้ถึงก่อนแล้วค่อยมาวิ่งนะครับ ส่วนธนูก็เหมือนกันเมื่อก่อนมันจะไม่มีตัวนี้นะครับ การพ้นบาปแต่พี่บอกเลย ใครมาเล่นใหม่ๆพี่แนะนำครับตัวนี้ปั้นได้ปั้นเลยนะครับแม่งยิงแรงจริงครับพี่บอกเลยน้องจะมองให้พี่มันไม่แรงนะความเสียหาย 7,680 บอกไม่ใช่คือมันเป็นความเสียหายในกรณีที่ว่า น้องยิงแบบต่อเนื่องครับแต่ถ้าน้องเปลี่ยนเป็นโหมดยิงดอกเดียวมันจะยิงแรงเพิ่มขึ้นแบบ พี่ว่าน่าจะ4เท่าเลยนะ สันนิษฐานว่าน่าจะ4เท่าได้ 4-5 เท่าเลยแหละแรงขึ้นจาก damage 15มันจะคูณเพิ่มเข้าไปอีกครับ เพราะพี่เคยลองวิ่งอะระดับ5พี่ใช้ปืนธนูเนี้ย ใส่คู่กับแคมปัสก็คือปืนมันจะอัพธนูเป็นเลเวล17ใช่ป่ะแต่พี่ใช้แบบยิงทีละดอกยิงตัวสุดท้ายตายก็แสดงว่า damage มันเยอะจริงๆครับมันทวีนะ เพราะนั้นเป็นปืนที่น่าอัพเพราะหนึ่งคือมันบรรจุกระสุนได้เยอะ สองคือยิงได้ต่อเนื่องด้วยแต่ damage จะเบาลงแต่ถ้ายิงทีละดอกแต่พี่ชอบยิงทีละดอกเพราะมันแรงครับ ไอ้ที่สำคัญมันไม่ต้องโหลดกระสุนบ่อยมันไม่ช้าเหมือนธนูตัวนี้ครับแต่ก่อนหน้าตอนที่พี่เล่นอ่ะมันไม่มีไงน้อง คือถ้า VIP มันก็ดีนะแต่ว่าเราสายฟรีไง แต่เมื่อก่อนอ่ะพี่เล่นตัวนี้ใช้ตัวนี้เลยเห็นปะพี่ก็อัพถึง14ระดับ damage จะ 5,000 พอดี แต่ถ้าจะเล่นระดับสุดท้ายคงต้องอัพตันนะครับเพราะ 24,000 ต้องอัพระดับ20กันเลยทีเดียว เปลืองอยู่นะ พี่มองว่าเดี๋ยวพี่ก็ธนูพี่จะไปปั้นกระบอกนี้แหละ เพราะมันดีกว่าทุกข้อจำกัดเลย <laughs> เอาง่ายๆว่าดีกว่าจริงๆแล้วถามปืนกระบอกธนูกระบอกนี้หาได้จากอีเวนต์ไหนมัน หาได้จากไอ้นี่เลยจ้า เนี่ยครับน้องเข้ามาดูเดี๋ยวไม่ใช่ช่องนี้นี่หว่าผิดอันขอโทษครับ มาดูเนื้อเรื่องเสริมครับมามันจะอยู่ในหมวดนี้นะเอา หายไปเฉยนี่ครับมาอยู่หมวดนี้ นี่เลย Initiate เนี่ยครับ มันอีเวนต์ เนื้อเรื่องเสริมมันจะเปลี่ยนไปทุกๆอาทิตย์นะครับเราก็รอเนี่ยครับ Initiate มาเราก็เล่นได้นะ มันจะปลดล็อกอาทิตย์ละตัวอะไรอาทิตย์ละตัวอย่างเงี้ยของพี่เสือเต็มพี่ก็เลยไม่ได้ลงวิ่งนะครับ เห็นไหม Untamed จะได้เสือโคร่งนะครับ ส่วนอีกกระบอกอ่ะเรามาไล่ดูกันต่อ ก็คือในส่วนของ เดี๋ยวปืนไหนวะแม่งหายเวลาจะรีวิวนี่หายากหาเย็นอ๋อนี่ครับ Cobalt MK4 นะครับ ถามว่าได้จากอีเวนต์ไหนก็ตัวนี้เลยจ้าในเรื่องเสริมส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ปืนมันดีหน่อยนะพี่ว่าแบบช่วยเหลือเด็กใหม่นะเพราะว่า มันมาอยู่ตรงนี้แทน นะครับ มาอยู่ในส่วนของเอาไปไหนแล้วล่ะ นะครับซึ่งใกล้จะถึงแล้วด้วยเนี่ย Descent เดี๋ยวพี่ก็วิ่ง อีเวนต์นี้เลยจ้า Descent เอากดไม่ไป นะครับอีเวนต์นี้แหละครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าปลดล็อกจะลืมวิ่งกันนะครับ เพราะปืนดีจริงอันเนี้ยปืนจริงคอบอกต่อเพราะว่าถามข้อดีคือ ปืนกระบอกเนี้ยมันจะดีกว่าตรงตัวกระบอกนี้ยังไง ไอ้ไรเฟิลกระบอกนี้มันจะดีกว่ากระบอกนี้ไอ้กระบอกนี้ข้อเสียคือเวลาน้องใช้วิ่งครับ ไอ้ลำกล้องอ่ะมันจะบังเราด้านขวาบางทีเราจะมองไม่เห็นซอมบี้นะครับซึ่งอันตรายนะครับแต่ปืนนี้นี่ลบข้อจำกัดไปเลยครับเพราะ มันไม่มีลำกล้องมันเล็กครับแล้วที่สำคัญมันมีศูนย์หน้าด้วยนะแบบเป็นอินฟราเรดครับทำให้เราเห็นซอมบี้ที่มันบังอยู่ได้นะ ดีกว่าเยอะครับพี่ confirm เลยว่ากระบอกนี้ ควรมีติดตัวครับ แรงกว่าด้วยเห็นนะครับเห็นไหมครับ 64,000 นะครับ กับเทียบกับกระบอกนี้นะครับ 46,000 เองครับ คือความแรงต่างกันเห็นครับแม่งยังกับอยู่คนละโลกกันเลยทีเดียว แล้วพี่บอกเลยว่าตอนที่พี่ใช้อ่ะพี่อัพแค่เลเวล17นะครับ แม่งก็เอาระดับ5อยู่แล้วครับก็คือประหยัดเงินที่เราจะใช้ในการอัพเยอะนะครับเพราะนั้นไรเฟิลแนะนำกระบอกนี้เลยครับ อีเวนต์มาอย่าลืมเก็บกันนะครับ นี่จริงๆพี่ก็อัพได้นะแต่เก็บไว้ก่อนไว้รอแบบเวลามันมีภารกิจประจำวันนะแล้วพี่ค่อยอัพทีเดียวไงจะได้2ต่อ เวลาเราเล่นไม่ต้องรีบอัพมากครับอัพไปเรื่อยๆส่วนปืนลูกซองอีกอันที่พี่แนะนำนะแต่ว่ามันเบานะแต่ว่ามันแบบเวลามันยิงมันสนุกนะก็มีตัวนี้เลย Inferno แต่อันนี้ต้องอัพถึงเลเวล16เลยนะครับ ไม่งั้นยิงไม่ตายนะบางคนแบบเห็นเฮ้ย คือมันดีแบบเวลาปืนนี้ดียังไงเวลาแบบมันมีภารกิจให้ใช้กระสุนเพลิงอะครับ น้องไม่ต้องใช้บูทกระสุนเพลิงนะเอาปืนนี้ยิงแล้วมันจะคำนวณเป็นกระสุนเพลิงให้เลย ส่วน damage ที่เห็นเนี่ยคือมัน damage ที่บวกความแรงของกระสุนเพลิงเข้าไปแล้วนะครับไม่ใช่ว่าคูณ2ที่หลังนะคือมันคูณ2ลงไปในอาวุธแล้วนะ แต่ข้อนี้คือปืนข้อนี้คือมันยิงกระสุนทีละ2นัดจริงครับแต่ละวงการทำลายล้างฟ้างมากครับใครที่เล่นอยู่เห็นพี่ใช้อยู่จะเห็นเนาะ ว่ามันฟ้างจริงๆแต่ damage มันก็ต้องอัพ20เต็มครับถ้าเล่นระดับ5แต่ถ้าเล่นระดับ4น้องก็ต้องอัพถึง16ครับแต่ถ้าใครชอบแบบฟาร์ม แบบ อลังการงานสร้างบอกกระบอกนี้เลยครับสนับสนุน โอเคเรามาว่ากันต่อนะครับในส่วนของ ปืนตัวไหนอีกนอกเดี๋ยวพี่หาดูกัน หลักๆที่พี่แนะนำก็จะเป็นปืนพวกนี้แหละครับเพราะว่าเป็นปืนที่พี่บอกเลยครับอัพได้ใช้ยาวๆนะครับ ไม่ค่อยเสียของเท่าไหร่ครับบางปืนเงี้ยสังเกตนะครับพี่อัพน้อยเพราะว่าบางทีมันไม่ค่อยได้ใช้ครับยิ่งปืนเนื้อเรื่องเนี่ยพี่แนะนำว่าอัพแค่พอเล่นผ่านด่านทำกิจกรรมก็พอแล้วครับเนี่ยหลักๆก็จะมีไม่กี่ปืนนะที่พี่ใช้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกที ปืนพก อัลฟาโอเมก้านะครับกระบอกนี้แนะนำเลยครับใช้ผ่านด่านดีมาก ส่วนลูกซองพี่ให้2ทางเลือกนะครับก็คือ The Surgeon กับ The X Thailand ครับโคลอสซัสถามว่าแรงไหม มันแรงนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันยิงทีละนัดครับน้องอาจจะตายก่อนถ้ายิงไม่ชำนาญนะ เลยไม่แนะนำ ส่วนปืนกลมือไม่ต้องคุยเลยครับ A45 Apex เลย อ่ะพี่จะไล่เนาะเพื่อการเตรียมเล่น ส่วนปืนไรเฟิลจู่โจมพี่แนะนำครับอาก้าแบตเตอเลียนครับกินขาดแน่นอน แล้วส่วนปืนไรเฟิลพี่ให้2ตัวเลือกครับถ้าอัพไปแล้วก็อาจจะเป็น Javelin AP51 นะครับแต่ถ้าเพิ่งเริ่มเล่นนะครับพี่แนะนำ Cobalt MK10 MK4 เลยจ้าเพราะว่ามันแรงกว่าตัวอื่นนะ แต่ของพี่ของตอนนั้นสมัยพี่เล่นมันมีแต่ Javelin ไง ซึ่งถามว่าพี่ลืมบอกอีกอัน Cobalt เนี่ยมันมีข้อดีคือมันมีกระสุนเจาะทะลวงครับซึ่งถ้าวันไหนใช้ภารกิจใช้กระสุนเจาะทะลวงน้องสามารถใช้ปืนตัวนี้คู่กันไปได้เลยนะ มันจะนับเป็นการใช้กระสุนเจาะทะลวงซึ่งพี่ว่าดีเลยแหละ จริงๆมันจะมีตัวที่ใช้กระแทนกระสุนระเบิดนะครับเดี๋ยวพี่ค่อยว่านะส่วนธนู พี่แนะนำเลยครับถ้าตอนนี้ผู้เล่นใหม่ ธนูการพ้นบาปเลยจ้าอัพยาวๆเลยเนอะ ส่วนอาวุธพิเศษแนะนำอยู่2กระบอกนะครับก็คือ GL03 Campus กับ MX4 Titan นะครับ พี่ว่าแค่นี้น้องก็สามารถวิ่งระดับ4ได้ฉลุยแล้วครับถ้าทำตามที่พี่บอกนะติด 5,000 แน่นอนเพราะพี่ก็วิ่งอยู่ให้น้องดูทุกวันนะ ตามคลิปหน้าปกเลยอันนั้นคือ พี่วิ่งแต่อันนั้นคือลืมบอกไปนิดนึงครับอันนั้นไม่ใช่ระดับ4นะอันนั้นพี่วิ่งระดับ5แล้วเพราะว่าปืนพี่มันแรงพอจะวิ่งระดับ5แล้วแต่เมื่อก่อนนะพี่วิ่งแค่ระดับ4ครับเพราะปืนพี่ก็ไม่ถึงเหมือนกัน ผึ่งเราก็ค่อย มาดูส่วนเสริมนิดนึงนะอันนี้เป็นเรื่องเสริม มันจะมีอีกปืนหนึ่งกระบอกนะครับที่พี่บอกเลยเป็นปืนธรรมดานะแต่น่าอัพอยู่นะก็คือ ปืนกระบอกนี้ครับ Arc 7 Legion ถามมันดียังไงครับมาดูที่ skin ครับ นี่ครับถ้าน้องซื้อ skin แต่นี้น้องต้องอัพปืนให้ถึงเลเวล15ก่อนเนอะ มันจะเพิ่มความสามารถนี่เห็นไหมครับเพิ่มกระสุนระเบิดครับก็คือน้องไม่ต้องใช้ boost กระสุนระเบิดนะครับใช้ปืนเนี่ยแล้วใส่ skin ตัวนี้มันจะกลายเป็นกระสุนระเบิดให้อัตโนมัตินะครับ ก็พูดง่ายๆครับถ้ามีภารกิจใช้กระสุนเจาะเกราะ น้องก็สามารถใช้ปืนไรเฟิลที่เป็นเจาะทะลวงได้ ถ้าใช้กระสุนเพลิงน้องสามารถใช้ปืน Inferno ทดแทนได้ แต่ถ้าใช้กระสุนระเบิด Arc 7 Legion พร้อม skin ครับ ไอเรื่อง skin เดี๋ยววันหลังพี่จะรีวิวให้ที่หลังเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินเอาเป็นหัวข้อหัวข้อไปเนาะช่วงนี้สังเกตพี่ไม่ค่อยได้หยุดทำไม่ได้ทำคลิปเพราะว่ามันไม่มีอีเวนต์อะไรใหม่ๆมาพี่ก็เลยจะเป็นคลิปสอนแล้วกันเนาะอ่ะมาคราวนี้เรามาพูดในส่วนของเรื่องสุดท้ายเนาะ อันนี้หลายคนอาจจะรอคอยก็คือ เนื้อเรื่องนะครับตอนนี้พี่บอกเลยนะครับพี่เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับฉากจบ เห็นไหมครับ299ครบแล้วนะครับจริงๆพี่ทำเสร็จตั้งแต่3วันที่แล้วแล้วแหละแต่พอดีพี่ยังไม่ได้รีวิวไม่ว่างเล่นวันพันแมนอยู่นะครับโอเคเรามาคุยกันต่อคราวนี้พี่จะสอบถามน้องๆว่า ฉากจบอะจะให้พี่แบบทำแบบทั้ง3ตอนเลยไหมคือเล่นให้ดูด้วยแล้วก็ดูฉากจบไปด้วยจนครบ3ตอนเลย หรือแบบดูแค่เฉพาะฉากจบกัน ก็ให้ลองมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ พี่จะได้รู้พี่จะทำฉากจบให้น้องดูแบบไหนคือเนี่ยวันนี้ได้แล้วแหละตามสัญญาและได้ดูฉากจบกันแน่นอน ใครที่อดตาคอยตั้งตาคอยกันมา บอกแล้วครับเราจะทำตามสัญญาครับแต่เราจะขอเวลาอีกไม่นานแน่นอนครับไม่ใช่ เดี๋ยวช่องกูบิน <laughs> โอเค บอกไม่ต้องคอยแล้วครับได้แน่นอนทีเนี้ยแต่คราวนี้ก็ช่วยกันคอมเมนต์นิดหนึ่งนะจะดูแบบ ดูเนื้อเรื่องไปด้วยเล่นให้ดูไปด้วยไหมหรือ จะแบบว่าเอาแค่ดูฉากจบถ้าดูฉากจบก็จะเหมือนหลายๆช่องทำครับคือเขาไปก๊อปจากต่างประเทศมานะซึ่งพี่ว่ามันก็ไม่ได้อะไรอะแต่อันนี้คือเล่นให้ดูน้องจะดูเลยว่าฉากจบเนี่ย เวลาเล่นเนื้อเรื่องอะซอมบี้มันเปลี่ยนต่างกันไหม3ระดับเนี่ย น่าจะมีประโยชน์กว่านะเวลาคนจะเล่นฉากจบอะไรเงี้ยตนใครติดด่านไหนก็สามารถคอมเมนต์มาที่คอมเมนต์ได้นะ ในเกมเนี้ยได้ทุกคลิปเดี๋ยวพี่มาดูถ้าด่านตรงไหนที่คนไม่ผ่านเยอะเดี๋ยวพี่จะทำบทสรุปผ่านให้แต่ไอในส่วนของธรรมดา เนื้อเรื่องสีแดงอ่ะพี่อาจจะทำให้ไม่ได้แหละเพราะว่า พี่เล่นผ่านมาแล้วไงพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันมีภารกิจอะไรแต่อย่างของ Elite อ่ะมันยังโชว์อยู่พี่ก็สามารถทำให้ดูได้ว่า ตำแหน่งที่หาของมาอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเผื่อใครอยากเล่นจบเองเงี้ยก็สามารถสอบถามพี่มานะในส่วนคลิปของวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวขอตัดจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใคร อยากให้พี่ทำเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันครับ พี่ก็ชอบทำเกมใหม่ๆแหละแต่ตอนนี้พี่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรช่วงนี้พี่ก็ทำวันพันแมนอยู่เนาะ เนี่ยแล้วพี่พอดีเพิ่งจั่วได้อะไรนะราชาทะเลลึกกับซูเปอร์ดาร์คชายมาเดี๋ยวพี่ว่าจะรีวิวคืนนี้เหมือนกันแหละ ก็อย่าลืมไปดูกันแล้วกันนะครับก็ยังไงก็ ถ้าชอบก็กดติดตามกันนะครับขอบคุณครับ